ถ้ามีคนหนึ่งคนใดในเพื่อนเราที่เขาเชื่อในทฤษฎีวิวัฒนาการว่ามนุษย์มาจากลิงเนี่ยนะให้ถามคำถามเดียวพอมีนักวิทยาศาสตร์คนไหนบ้างในโลกนี้ที่พิสูจน์ได้แล้วว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตสามารถให้กำเนิดสิ่งที่มีชีวิตได้ไม่มีแม้แต่เคสเดียวรายเดียวตัวอย่างเดียวหมายความว่าถ้าผมถ้าอาจารย์อามีนเอาโทรศัพท์มือถือมาตั้งไว้เนี่ยอีกร้อยปีอีกล้านปีผ่านไปจะมีลูกไก่คลอดออกมาจากโทรศัพท์มือถือไปไปได้ไหมเพราะนี่เป็นรากฐานของคนที่เชื่อว่ามนุษย์มาจากลิงไม่ต้องไปต่อยอดให้มันยาวเขากำลังจะบอกเราว่าเซลล์เซลล์เดียวเนี่ยนะของมนุษย์เนี่ยในร่างกายมนุษย์มีเซลล์เป็นล้านล้านเซลล์ trillion แต่ไม่ต้องพูดถึงล้านล้านเอาเซลล์เดียวพอเอาแค่เซลล์เดียวเซลล์ตัวแรกเกิดมาได้อย่างไรฝ่ายเราอะที่เชื่อในพระเจ้าอะถามเขาเซลล์ตัวแรกอะชีวิตไม่ว่าจะมนุษย์หรือสัตว์เนี่ยเซลล์ตัวแรกเกิดมาได้อย่างไรเขาบอกมันเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตเขาเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้พวกที่ปฏิเสธพระเจ้าทำทำตัวเป็นวิทยาศาสตร์แต่เวลาถามว่าเซลล์ตัวแรกเกิดมาได้ยังไงเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตถามต่อไปพิสูจน์ได้หรือยังหรือเดาเอาก่อนหน้าลิงไม่รู้สัตว์กี่ชนิดเนี่ยจนกระทั่งไปสุดที่เซลล์ตัวแรกเซลล์ตัวแรกเกิดมาได้ไงอ๋อมันเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตพิสูจน์ได้เปล่าอ๋อเราเราคาดการณ์ว่าอย่างนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนใดเลยนะสามารถพิสูจน์ได้แม้สักตัวอย่างเดียวว่าสิ่งมีชีวิตสามารถเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเมื่อคุณพิสูจน์ไม่ได้ตั้งแต่ต้นคุณไม่ต้องพูดแล้วทฤษฎีของคุณที่คุณยืนอยู่บนนั้นน่ะไม่มีเหตุผลเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีเหตุผลไม่ต้องไปถกแล้วโอ้มีซากฟอสซิลวิวัฒนาการรอยต่อไม่ต้องไม่ต้องพูดแล้วไม่มีความหมาย